คุณราศีกรกฎครับในเดือนนี้นะครับผมมีสุภาษิตให้คุณ2บทนะครับอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองนะครับ2นะครับอัตหิอัตโนนาโถนะครับตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนที่พูดอย่างนี้เพราะว่าอะไรนะครับเดือนนี้คุณไว้ใจใครไม่ได้เลยนะครับไม่มีใครจริงใจกับคุณเลยนะครับมีคนเดียวที่ไว้ใจได้และจริงใจคุณมากๆก็คือตัวคุณเองครับ ถามถึงเรื่องหน้าที่การงานมีไพ่ใบนี้ครับมีไพ่5ไม้เท้าครับ5ไม้เท้าขึ้นมาหมายความยังไงนะครับดูไพ่5ไม้เท้าแล้วดูไพ่ประกอบด้วยนะครับมันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะครับด้านไม่ดีคืออะไรนะครับคนรอบข้างคุณที่คุณคิดว่าเป็นคนดีคอยให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนคุณให้ผลักดันให้คุณเจริญก้าวหน้านะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเบื้องหลังคนพวกนี้นะครับคอยให้ร้ายหักหลังคอยเตะตัดขาคุณคอยบูลลี่คุณนะครับต้องบอกนะครับเดือนนี้คุณจะสะบักสะบอมมากๆกับคนพวกนี้เลยนะครับเพียงแต่ข่าวดีคืออะไรนะครับข่าวดีถ้าคุณผ่านสถานการณ์แบบนี้ไปได้นะครับคุณจะเก่งคุณจะแกร่งแล้วก็หน้าที่การงานคุณจะเจริญพรวดพราดพรวดพราดเลยครับ ถามถึงเรื่องเงินเงินทองทองมีไพ่ใบนี้ครับ3ดาบครับ3ดาบขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับ3ดาบในสำรับนี้ความหมายไม่ดีนะครับถ้าคุณทำงานประจำนะครับคุณอาจจะถูกตัดโบนัสอาจจะถูกตัด OT อาจจะถูกตัดสวัสดิการหรืออาจจะถูกโยกย้ายไปในตำแหน่งงานที่มันไม่ค่อยดีอ่ะแล้วผลตอบแทนก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับให้ระวังให้ดีเลยนะครับหรือถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับให้คุณระวังนะครับถ้าคุณแบบค้าขายไปหุ้นส่วนก็ระวังหุ้นส่วนให้ดีนะครับเรื่องเงินเงินทองเนี่ยไม่เข้าใครออกใครนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับให้ระวังลูกจ้างนะครับในร้านนะครับเก็บเงินเก็บทองไปนะครับมันอมตังคุณก็เป็นไปได้เลยนะครับ และนี่ยังไม่รวมถึงนะครับไอ้สิ่งที่ผมเตือนประจำเลยนะครับ1นะครับอย่าให้ใครยืมตังค์นะครับยืมตังค์แล้วไม่ได้คืนนะครับ2นะครับใครจะซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ซื้อคอนโดใหม่อย่าไปค้ำนะครับเดี๋ยวจะซวยนะครับ3นะครับใครจะมาชวนไปทำธุรกิจประเภทสีเทาๆนะครับผลตอบแทนดีๆอย่าไปยุ่งนะครับไม่อย่างนั้นนะครับเสียทั้งชื่อเสียทั้งเงินเลยครับ ถามเรื่องความรักครอบครัวมีไพ่ใบนี้ครับมีไพ่ The Fool ครับ The Fool ขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับต้องบอกนะครับบางดวงชะตาเนี่ยชีวิตครอบครัวมันวน loop เก่าๆ loop เดิมๆไงก็ไม่รู้นะครับคือบางดวงชะตาเนี่ยนะครับอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคู่รักคู่ครองคู่สมรสถึงอาจจะตบตีกันนะครับแยกเตียงกัน ทางใครทางมันก็เป็นไปได้เลยนะครับแต่สักพักมันก็กลับมาคืนดีกันนะครับกลับมาคืนดีกันก็อยู่ดีๆกันอีกสักพักครับแล้วหลังจากนั้นก็กลับมาตบตีแยกเตียงกันแยกทางกันสักพักแล้วก็กลับมาคืนดีมันจะวนลูปเก่าๆเลยนะครับผมแนะนำนิดนึงนะครับว่าเฮ้ยถ้ามันอยู่แล้วไม่มีความสุขนะครับทางใครทางมันดีที่สุดเลยนะครับจากกันถาวรนะครับถ้าคุณทนอยู่นะครับคุณก็จะกลายเป็นกระสอบทรายให้อีกฝ่ายหนึ่งนะครับตบตีไปประจำนะครับอย่าเลยนะครับเลิกดีกว่าครับ ถามถึงเรื่องความรักคนโสดมีไพ่ใบนี้ครับพระราชินีดาบครับพระราชินีดาบขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับผมมีคำแนะนำอย่างนี้นะครับถ้าเดือนนี้คุณอยู่เป็นโสดนะครับไม่ต้องยุ่งกับใครนะครับชีวิตคุณมีความสุขมากๆเลยนะครับจะไปดูหนังฟังเพลงไปกินข้าวจะทำคลิปลงโซเชียลอะไรก็แล้วแต่คุณจะมีความสุขมากๆเลยนะครับแต่กลับกันนะครับถ้าคุณไม่เชื่อผมนะครับคุณมีความรักนะครับคุณระวัง2สิ่งนะครับสิ่งแรกก็คือนะครับเงินเงินทองทองคุณนะครับจะหายแบบปั๊บไปหมดเลยนะครับ2ก็คือนะครับถ้าคุณเป็นผู้หญิงเป็นสุภาพสตรีและสวยด้วยนะครับคุณก็ระวังเนื้อระวังตัวคุณให้ดีครับ สนใจนะครับอยากจะมาดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อผมได้นะครับตาม ID LINE ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ